สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย59 วันนี้ท่านผู้ชม เราก็จะพาท่านผู้ชมมาสรุปในชุด 2 ตัวบนแล้วก็ 3 ตัวบนประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 เนาะ ก่อนอื่นที่จะไปสรุปท่านผู้ชมมาดูคำเตือน ของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในคลิปที่แล้วท่านผู้ชม เรามาทำกันที่เด่นบนเนาะเด่นบนได้ 5 6 7 8 9 0 1 ส่วนดับได้ 2 3 4 แล้วก็ในชุดนี้จะเป็นชุด เด่นบนแล้วก็ดับบน แล้วก็ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปสรุปท่านผู้ชมมาดู สูตรหลักหน่วยอีกหนึ่งสูตรเนาะ อันนี้เป็นสูตรเก่างวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็เลยให้โอกาสเขาอีกหนึ่งงวด งวดนี้เป็นสูตร ชุดนี้คือสูตรใหม่ที่ใช้2สูตรเทียบชนเนาะก็ได้เลข3กับเลข6แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งท่านผู้ชม คือสูตร นี้ หน่วยบน อีกหนึ่งสูตรเนาะที่ เพิ่งหาได้แล้วก็ จะนำมาเทียบชน ใน หลักหน่วย2สูตรซึ่งเป็นสูตรใหม่เนาะ นี่สูตรที่1แล้วก็นี่สูตรที่2แล้วก็นี่เป็นสูตรที่3 5 6 7 3 5 6 7 3 ก็จะชนนี่5 6 7 3 3กับ6ก็จะชน3กับ6หลักหน่วยในงวดนี้ ชน3กับ6และก็ คิดว่า น่าจะมาหลักหน่วยในงวดนี้น่าจะเป็น นะ ชนตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็วิ่งในวันนี้ให้ตัวนี้ ให้เลข3ซึ่งเลข3ติดหลักร้อยด้วย หลักหน่วยด้วยนี่ เราไม่รู้เนาะว่าจะมาทั้งหลักร้อยหลักหน่วยหรือเปล่าหรืออาจจะมา เฉพาะหลักใดหลักหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาจับคู่เด่นกันก่อนเนาะคู่เด่น เด่นก็จะเป็น93 96 03 06 43 46 6คู่ ส่วนตัวรอง ตัวรองได้ ในชุดนี้ เดี๋ยวเรามาเน้นกันก่อนเน้นในงวดนี้93ตัวเด่นเน้นให้ทุกตัวไปเลยเนาะ เน้น ส่วนตัวรอง ให้ตัวนี้ อ่ะก็ตัวรองเน้นให้3คู่ 90 98 08 ส่วนมาจับ3ตัว 3ตัวก็จะเป็น3เดี๋ยวจับเป็นตัวดินก่อน แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเลข7เนาะ3ตัวคู่เด่น ส่วนคู่รองก็จะเป็น คู่รองเป็น3 390 398 308 แล้วก็จะเป็น6นี้จะเป็นคู่รอง เน้น หลักร้อยในงวดนี้ คิดว่าน่าจะมาเลข7เนาะ เล็งที่เลข7เลข7กับเลข3ถ้าเลข7กับเลข3เอาเลข3ก่อน3ก็จะเป็นแถวนี้ แล้วก็7ก็จะเป็นแถวนี้793 796แล้วก็3 393 306ส่วนคู่รอง นะ ประมาณนี้ อ่ะก็ หลักสิบ หลักสิบ หลักสิบก็มีโอกาสมาได้เนาะทั้ง3ตัวเลย904หลักร้อยให้เน้นไปที่3กับ7หลักสิบ904ส่วนหลักหน่วย ชนกันเนาะทั้งสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่ที่3กับ6แล้วก็ให้วิ่งในวันนี้เป็นเลข3อันนี้เป็นคู่เน้นเนาะเน้น2ตัวแล้วก็3ตัว งวดที่แล้วออก309เนาะ คิดว่าในงวดนี้เลข3น่าจะยังอยู่ เลข9ก็ไม่แน่อาจจะยังอยู่เหมือนเดิมก็ได้ อ่ะก็สรุปในงวดนี้ท่านผู้ชมงวดวันที่1มิถุนา สรุปเป็นที่เรียบร้อย วิ่งบน2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนสรุปไว้ตรงนี้แล้ว ก็ อันนี้วิเคราะห์ไปตามสูตรเนาะท่านผู้ชมก็ ขอให้มาในงวดนี้แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ